สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ครัวลุงญาบางตะบูนเพชรบุรีนะครับ วันนี้เรามาพาชิมครัวลุงญานะครับ เราอยากรู้ว่าครัวลุงญายังอร่อยสมคำล่ำลืออยู่ไหมนะครับ พอเราเดินเข้ามาเนี่ยสองข้างทางระหว่างทางไปครัวลุงญาเนี่ยก็จะมีของแห้งที่เป็นของทะเลนะครับ ให้เราเลือกซื้อนะครับมากมาย แต่วันนี้มาคนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ เราต้องเอ่อแล้วร้านไม่รับจอง เราก็ walk in เข้ามารอมา สิบห้านาทีครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้โต๊ะ แต่วันนี้มีแดดนะ แต่ว่าอากาศมันโฟลว์เข้ามาในร้านแล้วอากาศดีมากนะครับ ไม่ร้อนเลย เมนูแรกนะครับก็เป็นปลาหมึกย่างนะครับ ปลาหมึกสดซีฟู้ดแซ่บมากครับ ส่วนเมนูก็เป็นกะทิใบชะครามนะครับ กะทิข้นแล้วก็มันมากครับ ขอบอก แล้วก็เป็นส้มตำไทยครบรสนะฮะ ไม่เปรี้ยวไม่เผ็ดเกินไปกำลังดี แล้วก็พลาดไม่ได้นะครับกับ กรรเชียงปูนึ่งนะครับ สดหอมอร่อยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ไม่น้ำลายไหลแน่นอนสำหรับเมนูนี้ แล้วก็ไปต่อที่ต้มยำซีฟู้ดนะครับ อันนี้ผมตินิดนึงเรื่องต้มยำนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็พอได้อยู่นะครับ ต่อไปเป็น หอยแครงลวกนะครับ อันนี้คือลวกแบบแห้งๆเลย สดนะครับ หวานเชียวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นส้มตำไทยปู อ่า อร่อยครับ ปูสดนะฮะ แล้วก็เป็นทอดมันกุ้งนะครับ ไม่อมน้ำมัน แล้วก็เนื้อแน่นนะครับ ส่วนค่าเสียหายทั้งหมดจริงๆเราสั่งไปสิบอย่างเนาะ ทั้งหมด สองพันหกร้อย บาทนะครับ เฉลี่ยก็ สามร้อยยี่สิบห้า บาท ราคาไม่แพงนะครับ รสชาติก็เอาไป แปด เต็ม สิบ เลยนะครับ จริงๆเราไม่ได้ถ่ายให้ สอง อย่างนะครับ ก็คือปลากระพงทอดน้ำปลากับ ทะเลผัดฉ่าเนาะ ก็โดยรวมแล้วผมว่า ให้ แปด เต็ม สิบ เหมาะสมครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า